สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมก็สแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะกับการเล่นเกม Power Ranger Legacy War นะครับ ในสัปดาห์นี้นะฮะ ก็ยังเหลือตัวละครจาก Mighty Morphin Power Ranger อยู่อีกหนึ่งตัวนะฮะ ที่ยังไม่เคย เล่นให้เพื่อนๆดูนะฮะ จากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยเคยคิดไว้นะฮะว่าน่าจะถึงคราวของพวก CO Ranger แล้ว หรือว่าจะเป็นพวก In Space แล้วนะฮะ แต่ว่าเหลือตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ ตัวMighty Morphin Green Ranger V2 นั่นเองนะครับผม โดยความต่างกันจะเห็นได้เลยนะฮะสองตัวเนี่ยผมเลือกผู้ช่วยมาเป็น Green Ranger นะฮะ จะได้เทียบให้ดู โดยลักษณะของหมวกก็จะมีความต่างนะฮะ หมวกของตัวในทีวีซีรีส์เนี่ยก็จะเป็นหัวสีเขียวปกติ แต่ในV2 เนี่ยจะมีสีทองเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ด้วยตัวเกราะด้วยถุงมือ ด้วยอะไรพวกนี้ก็จะมีความต่าง กันออกมานะฮะ ทำให้เห็นได้อยู่ชัดๆเลย โดยคนที่เป็น Green Ranger คนนี้ก็ยังเป็นทอมมี่โอลิเวอร์นะฮะ แต่จะมาจากอีกจักรวาลหนึ่ง ซึ่งเป็นจักรวาลที่ ทอมมี่เขาโตเขาแก่แล้วนะฮะ ก็ เขาทอมมี่ตัวเนี้ยอยู่ในหนังสั้นของBat in the Sun นะฮะ ซึ่งเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับการเอา Power Ranger ไม่ใช่ Power Ranger อย่างเดียวซูเปอร์ฮีโร่หรือว่า character ในหนังในการ์ตูนในเกมเนี่ย เอามาปะทะกัน อย่าง ที่เคยเห็นก็จะมี โจ๊กเกอร์ vs โจ๊กเกอร์ vs โจ๊กเกอร์อะไรประมาณนี้ ที่เด่นๆเลยนะ ก็จะมีวูล์ฟเวอรีนปะทะกับวันเดอร์วูแมน มีใครล่ะ มีอีกเยอะเลยฮะ อย่างของตัวGreen Ranger คนเนี้ย V2 เนี่ยฮะ ก็ได้ต่อสู้กับเคนจาก Street Fighter นะฮะ ก็เรียกว่าสนุกสนานนะฮะ แล้วเขาก็นับ ตัวนี้อยู่ในจักรวาล หลัก ไม่ใช่จักรวาลหลักสิ อยู่ในเรื่องจริงๆของ Power Ranger ด้วยนะฮะ อาจจะนับเป็น Multiverse นะฮะ เพราะว่า หนังสั้นของ Power Ranger เนี่ยมีการทำออกมาหลายเวอร์ชันนะฮะ ซึ่งแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็มีเนื้อเรื่องมีไทม์ไลน์มีจุดเด่น จุดด้อยต่างๆกันไปนะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องเดียว ที่โดนรับเข้ามาอยู่ในจักรวาลเดียวกับ Power Ranger นะฮะ เพราะว่ามีการโผล่ในเกมเนาะ แล้วก็ดีไซน์อันเนี้ยก็เอาไปใช้กับ Green Ranger อีกคนหนึ่งที่อยู่ในจักรวาล comic ด้วยนะฮะ ก็คือแมทธิวคุก นั่นเองนะฮะ ชุดเนี่ยจะมีความคล้ายกันเลย ถุงมือมีลายประมาณนี้เหมือนกัน ยกเว้นอาวุธที่ จะไม่ได้ใช้ Sword of Darkness แต่จะไปใช้เป็นDragon Dagger แทนนะฮะ ก็เอาไว้เดี๋ยวมาทำเล่าเรื่องให้ฟังทีหลังแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกมกันก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวของ Green Ranger V2 เนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่ามันเล่น ไม่ง่ายสำหรับผมนะ มันเล่นไม่ง่ายเลย นะครับ แต่ว่าก็ง่ายกว่าตัวของ Mighty Morphin Pink Ranger อยู่ดีนะฮะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะชนะได้หรือเปล่า นะครับ ตัวของ Green Ranger เนี่ยเขามีการเล่าให้ ฟังนะฮะอยู่ในหนังสั้นอีกเรื่องหนึ่ง ของ Power Ranger นี่แหละ ของช่อง Bad in the Sun นี่นะครับ ก็คือเหรียญของ Green Ranger เนี่ยได้รับการอัปเกรดจาก Ninja นะฮะก่อนที่ ตัวของ Ninja เนี่ยจะโดน ลักพาตัวไปนะฮะก็เท่ากับว่า มันมีเรื่องราว support นะว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมีร่างใหม่นี่ขึ้นมา ไม่ใช่ว่าอยากจะยัดอะไรก็ยัดนะฮะ ก็มีความเท่เป็นชุด อุ้ย โอ้ โดนมูฮัมเหม็ด นี่ power beat down กันอีก นี่สกัด อย่า โอ้โหโดนอีกแล้ว ตัวนี้เล่นยากนะฮะ อย่างที่บอกเล่นยากเพราะว่าท่าเขาส่วนมากเป็นท่าจบทีเดียวเลยถ้าเกิดคุณ เนี่ยโอ้ my god เอ้าชนะเฉย โอ้ my god ชนะแล้วนะฮะโคตรเจ๋งเลยเท่เนาะ ชุดมีความเท่นะเนื้อผ้าของชุดเนี่ยมันจะมีความต่างกันออกไปเห็นไหมฮะ ต่างจากชุดของ Green Ranger เนาะ เนี่ยมันจะมีลวดลายเพิ่มขึ้นมา ก็มีความสวยงาม นะครับผมอยากให้ออกโมเดลเหมือนกันนะเพราะว่าเขาออกโมเดล Green Ranger ที่มีความคล้ายแบบนี้นะฮะแต่ว่า อันนั้นอะตรงหมวกของเขาจะเป็นสีเงินแทนสีทองซึ่งอันนั้นเป็นโผล่อยู่ใน ใครนะ เวอร์ชั่นที่อยู่ในอะไรนะ ศึกสงครามใหญ่ ใน Power Ranger Super Mega Force นะฮะจริงๆลูกบล็อกนั้นก็โผล่มาตั้งแต่ใน Dino Thunder แล้วเนาะ ถ้าจะไม่ผิดนะฮะน่าจะโผล่ตั้งแต่ Dino Thunder แล้วแหละแต่ว่ามาเป็นเมนหลักๆก็ในนั่นแหละ Super Mega Force นะครับ อุ้ยฟอร์มดีเว้ย อุ้ยไม่น่าโม้เลยโดนไปหนึ่งดอก ค้างอีกต่างหากเนี่ยฮะมือถือผมมัน ไม่ไหวแล้วนะฮะ เล่นๆไปก็ค้างนะฮะ เมื่อก่อนดีกว่านี้เยอะ ก็เดี๋ยวมีตังค์ปีหน้าจะซื้อใหม่แล้วกันเนาะ เอา ไปนี่แน่ เทคนิคนะผมได้มาจากเพื่อนใน Facebook นะฮะ เขาก็บอกอยู่ว่าตัวนี้ต้องเล่นในการอัดเข้าไปในมุมนะฮะ ถามผมว่าเล่นได้มันก็ยังยากอยู่ดีนะ โอ้น้ำลาย โอ้โห อยากได้แจ็คตัวนั้นเล่นเหมือนกันนะเท่เท่ดีนะฮะ แจ็คที่เขาใส่เกราะ Dragon Shield อะ yes โอ้โหชนะ สองตาติดแล้ว นี่วันนี้มาแปลกแฮะ ตัวเซโตะก็อยากได้เหมือนกันนะฮะตัวเซโตะผมเล่นไปใน ไอ้โหมดที่เขาให้เล่นตัวไหนก็ได้อะ ก็ชอบนะมีการสลับคีย์ด้วยนะฮะ เป็น Power Ranger ไม่กี่ตัวที่สามารถ change form ท่าโจมตีได้ยุคหลังๆเนี่ยบางตัวมันจะมีการ change form ได้ change การโจมตีมีการสลับนู่นสลับนี่เนาะ ก็ ดีนะฮะลูกเล่นพวกนี้แต่ว่าน่าจะมาใส่ในตัวแรกๆบ้างนะฮะตัวเก่าๆ เพราะว่าท่าของ Power Ranger มันไม่ได้มีแค่3ท่า4ท่าไง แต่ละคนก็มีเอกลักษณ์เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะจริงๆควรจะปรับให้ตัวอื่นเขาสามารถใช้พวกนี้ได้บ้าง อย่างพวกอะไรนะ Mighty Morphin อ่ะบางตัวโอ้ เลือด 20,000 จะชนะไหมเนี่ย ไม่น่าชนะตอนนี้น่าจะแพ้ยาวๆนะ ค้างไว้ที่พวก Mighty Morphin อ่ะถ้ามันเบเกินไป มันไม่มีการเคาน์เตอร์อะไรคุณทำสลับบ้างก็ได้มันจะได้แบบ มีลูกเล่นเพิ่มยิ่งขึ้นนะเพราะว่า เล่นแล้วชนะยากมากถามผมนะแต่คนอื่นเขาอาจจะเก่งก็ได้นะผมอาจจะไม่เก่งเองก็เลยไม่ชนะนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคโอ้โห ไม่น่าโม้เลยชนะ2ตาแพ้แล้วนะฮะ ตาหนึ่งอีกตาหนึ่งคลิปวันนี้น่าจะไม่ยาวเท่าไหร่มั้ง คิดว่าน่าจะไม่ยาวนะฮะ ถึง10 นาทีหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าชนะง่ายเหลือเกิน แล้วก็จบเกมเร็วดี เอานะ ขอทำภารกิจ Evil Space Alien Arrive ให้จบก่อนแล้วกันเนาะ สมมติแพ้ก็เอาอีกตาถ้าไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่แพ้ก็ เดี๋ยวนั่งคุยตัวรายละเอียดอันนี้ให้ฟังเพิ่มก็ได้ โดยไอ ของทอมมี่นะฮะถ้าในนับในการ์ตูนเนี่ยทอมมี่เขาจะแปลงร่าง อันนั้นไม่เป็นคานอนนะอันนั้นน่าจะเป็นอีกจักรวาลหนึ่งแต่ว่า ความเป็นหนึ่งในความเป็นไปได้ที่เขาจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือ ทอมมี่เขา มีลูกชายนะฮะกับแคทเธอรีน โดยลูกชายของเขาเนี่ยคนหนึ่งจะมาเป็น SPD Ranger นะฮะ STD Power Ranger อะ แล้วก็เขาต้องไปช่วยลูกชายเขาจากสกอปิน่านะฮะ แล้วนั่นคือการแปลงร่างครั้งสุดท้ายของทอมมี่โอลิเวอร์นะฮะก่อนที่จะส่งมอบ เกราะ อันนี้ให้กับลูกชายของเขานะฮะนั่นถูกว่า ก็เป็น SPD ที่มีเกราะของDragon Shield ก็แปลกดีนะฮะจักรวาล comic เราจะเติมอะไรเข้าไปในเรื่องก็ได้มันไม่ได้โดนบล็อกไว้นะฮะ เขาถามผมนะไอการ ยกเกราะ Dragon Shield เนี่ย เป็นเรื่องธรรมดามากๆนะฮะสำหรับ Power Ranger เพราะว่าหลายครั้งที่ เขาเอาเกราะนี้ให้คนอื่นใช้นะฮะอย่างถ้าเป็นทีมเดียวกันเองเนี่ยเขาก็ยกให้เจสันแล้วก็ให้แซกใช้เป็นบางครั้งนะฮะแล้วใน comic เนี่ยก็มีให้คิมเบอรี่ใช้ แล้วก็มีเคยให้ ซามูไรมั้ง เนาะ กรีนซามูไรเรนเจอร์ก็เคย สวมเกราะอันนี้นะฮะ ก็ เรียกว่าเกราะมาส่งต่อกันได้แหละแต่ว่าประวัติเกราะเนี่ยเดี๋ยวทำคลิปสรุปให้นะฮะ จะทำหลายครั้งแล้วจะหลายทีแล้วก็ยังไม่ได้ทำสักที ไม่รู้ติดอะไรเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมันมีเรื่องราวน่าสนใจนะเกี่ยวกับเกราะเนี่ยเดี๋ยวจะทำ เพื่อนๆฟังกันเร็วๆนี้แหละนะครับผมตั้งใจจะทำให้คลิปมัน ลงได้ถี่ๆเหมือนเมื่อก่อน นะฮะเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งผมลงคลิปได้ทุกวันเลยวันละคลิป2คลิปนะฮะ ก็อันนั้นมีข่าวลงนะแต่พอช่วงนี้ไม่มีข่าวลง ช่องก็จะมีคลิปอยู่ลงอยู่ สัปดาห์หนึ่งครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ผมอยากให้มันลง ได้เยอะกว่านั้นนะฮะ วันนี้ก็น่าจะจบคลิปแล้วเนาะไม่น่ายาวนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ มีข้อนำเสนอแนะนำอะไรอยากให้เล่นตัวไหนหรืออยากจะรู้ประวัติตัวละครอะไรที่อยู่ในเกมอยู่ในทีวีซีรีส์อยู่ใน comic บอกมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะมาเรียบเรียงแล้วก็เล่าให้ฟัง นะครับสำหรับวันนี้ Power Rangers Talk ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ